อันดับแรกของการทำหม้อหม่าล่าสูตรแจ็กกี้ อย่างแรกเลยคือขาดไม่ได้ หนวดปลาหมึกยักษ์ครับผม อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองฮะ ขาดไม่ได้เลย ก็คือปลากระพงแช่แข็งครับ เนื้อปลากระพงครับ อย่างที่สอง อย่างที่สาม นี่เลยครับ กะหล่ำครับผม เอ้ย ไม่ ผักกาดขาวครับ ไม่ใช่กะหล่ำ ผักกาดขาวนะครับ อย่างที่สี่ หมูสไลด์ครับผม ขาดไม่ได้ อย่างที่ห้า เห็ดเข็มทอง แล้วก็เส้นนะฮะ ก็วุ้นเส้นถ้าใครชอบก็ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำพิธีฌาปนกิจศพ ก็คือพูดง่ายก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดู วิธีทำไม่ต้อง กินให้ดูอย่างเดียวครับผม บายแจ็กกี้ครับ สูตรหม่าล่าพิทักษ์ชีวิต นี่ครับ อย่างแรกเลยก็คือนำเห็ดเข็มทองมานะฮะ นี่ ใส่เข้าไปก้นหม้อก่อนครับ อย่างแรกนะครับ ขั้นตอนที่สองนะฮะ ก็ผักเขียว นำผักเขียวที่เราชอบนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ นะ ตรงชั้นที่สองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันชั้นที่สามก็ใส่สิ่งที่เราชอบเหมือนกันครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ นี่ครับ นำหนวดหมึกยักษ์นะครับ ใส่เข้าไปชั้นที่สามนะครับ ชอบซีฟู้ดแบบไหนใส่เข้าไปได้เลย แต่ส่วนตัวผมนั้นชอบหมึกยักษ์ครับผม หลังจากขั้นตอนที่สามใส่หมึกยักษ์ไปชั้นที่สามแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมูสไลด์และผักกาดขาวครับ เราจะทำเป็นเลเยอร์โดยการทำเหมือนแซนด์วิชเป็นชั้นๆๆ นะครับผม แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาหั่นกันครับ แล้วค่อยใส่ลงไปในหม้อต้มในทีเดียวครับ นี่คือขั้นตอนที่สี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ นี่ครับ ผักกาดขาวที่เราเอาหมูสามชั้นเข้าไปนะฮะ วางเป็นแผ่นเป็นแผ่นหมูสไลด์นะครับ แล้วก็ให้เราหั่นนะฮะ เท่ากันนะครับ แล้วก็วางในรอบวงกลมครับ ตรงกลางเนี่ยท่านจะใส่เนื้อไก่หรือจะใส่เส้นอะไรก็ได้นะครับ แล้วเทน้ำซุปลงไป เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้พลาดไม่ได้เลย คือน้ำเดือดแล้ว นี่ครับ น้ำเดือดเรียบร้อย สุดยอดมากท่านผู้ชม